ทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันเช่นเคยครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแกะกล่องนะครับ อุปกรณ์เสริมกล้อง Action Camera นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2568 นะครับ เวลา 14:15 น.นะครับ ก็ของเพิ่งมาถึงนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันเลยครับ ส่วนนี้ผมจะปิดไว้นะครับ มันเป็นที่อยู่นะครับ ผมก็จะปิดไว้ มาแกะกันเลย เนื่องจากทางร้านให้เราถ่ายวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็ถือโอกาสนี้ทำเป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับ เราจะไม่เอ่ยแบรนด์ของสินค้านะครับ เดี๋ยวทาง YouTube จะมองว่าเราเป็นการโฆษณาสินค้านะครับ แต่เราไม่ได้โฆษณาไม่ได้รับรีวิวนะครับ เราเอามาใช้งานเองนะครับ ก็สั่งมาใช้งานเอง ส่วนวิดีโอนี้จะเป็นการแกะกล่องนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็จะทำวิดีโอแยกอีกทีนะครับ เปิดข้างในมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอ้ทางกล่องทางร้านแพ็คกล่องมาให้อย่างดีนะครับ ก็กันกระแทกอย่างดีนะครับ ถ่ายรูปไปด้วยนะครับ โอเค ก็มาดูนะครับ มาดูกันข้างในกันเลยนะครับ นี่จะเป็นลังกระดาษกันกระแทกนะห่อมาให้อย่างดีนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเอากล่องออกไปก่อนนะครับ มาดูข้างในกล่องกัน โอเค แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีแบบนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปก่อนนะครับ ครับ ก็มีเดี๋ยวเอาตัวกระดาษกันกระแทกนี้ออกไปก่อน ทางร้านแพ็คมาให้อย่างดีครับ ก็ติดใบเสร็จมาให้เรียบร้อยนะครับผมแกะนี่ออกก่อนแล้วตัวกล่องจะเป็นลักษณะนี้ก็แกะกันเลยครับ อันนี้ serial number ผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้เห็นนะครับ ตัวนี้ก็ชื่อตามนี้เลยครับ ผมจะไม่เอ่ยชื่อสินค้านะครับ แล้วก็ไม่เอ่ยชื่อแบรนด์นะครับ มาแกะกันเลย ก่อนเดิน เดี๋ยวก่อนนะผมไม่เคยใช้นะครับ ผมต้องแกะตรงไหนอ๋อตรงนี้ แกะกล่องพลาสติกออกก่อน โอเค ถ่ายรูปไปก่อนนะครับ ที่นี่อาจจะยาวนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ ทำการแกะ ที่มีลูกศรบอกนะครับ ดึงเลย โจ๊ะ แกะออกมา ตัวนี้เอามาใช้งานเองนะครับไม่ได้รีวิวให้ใครนะครับ ตัวกล่องไม่ทิ้งนะครับเก็บไว้ มีข้างในมีอะไรบ้าง รูปใบอะไรนะครับ เคยครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ เช่นเคย น่าจะใส่ภาษาไทยมาให้เราด้วยเนาะ อันนี้จะเป็นเมนู นะครับ มาดูก่อนมีอะไรบ้าง การใช้งานนะครับ ตามนี้เลย ทดสอบเอาเสียงมาแล้ว ถ้าตอนแรกเสียงไม่มีก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากสวิตช์มันหลวมนะครับ ถ้าเสียงขาดหายต้องขออภัยด้วย ก็ตามนี้ครับ แมนนวลตามนี้มีภาษาอังกฤษ มีหลายๆภาษาแต่ ไม่มีภาษาไทยให้เรานะครับน่าเสียดาย การเอาไปใช้งานการต่ออุปกรณ์เสริม เจอยู่ในนี้นะครับมีหลายหลากหลายภาษา แต่ไม่มีภาษาไทยน่าเสียดาย โอเค จะมาดูข้างในครับ แต่ถ่ายรูปไปก่อนครับ โอเค ข้างในมีอะไรมีสกรู ดูสกรูก่อน M6 นะครับเกลียวมิล แล้วก็มีตัว ล็อก ตัวล็อกอันนี้ก็ คุ้นเคยกันนะครับถ้าคนเคยใช้นะครับ ปลดล็อกโอเค เราจะเอาวางไว้ก่อน ตรงนี้ แล้วก็มี ตัวกันลมนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมกล้อง GoPro ขออภัยครับที่เอ่ยแบรนด์นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมกล้อง Action Cam นะครับ แล้วก็ตัวต่อไป คือ ตัวเคสตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านในก็จะมีสกรีน เยอะ นี่มีไมค์นะครับมีช่องต่อ มินิ HDMI นะครับแล้วก็ Type C นะครับแล้วก็ แจ็คนะครับ เห็นชัดๆนะครับ โอเค ผมใช้ทุกปุ่มนะครับเนี่ยใช้ทุกช่องเลยนะครับ โอเคเปิดแบบนี้ ประมาณนี้ นะครับ เป็นสปริงเด้งนะครับ เด้งดึงๆได้ ตัวนี้ก็มีต่ออุปกรณ์เสริมได้ ตัวนี้เป็น push button นะครับปิดเปิด ไม่ใช่ปิดเปิด กดอัดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น push button mode นะครับ ล็อกอย่างนี้โอเค ถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูป ครับส่วนวิดีโอนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับส่วนวิดีโอต่อไปจะเป็นการเอาไปใช้งานนะครับ ก็ติดตามนะครับกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วนวิดีโอต่อไปจะเป็นการเอาไปใช้งานนะครับวิดีโอนี้เป็นการแกะกล่องออกมาดูนะครับก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับสวัสดีครับ